ตอนนี้ทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
ว่าไงครับ
อ๋อตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ตอนนี้ก็ต้องไปดูสถานการณ์ก่อนนะถ้าเกิดว่ามากกว่าสองแก๊งก็ผมคงช่วยไม่ได้อะ
ครับ
ได้เลย
แก๊งรัชดาอุ้มเหรอ
ไม่ใช่ครับสูตรม่วงครับ ไม่ใช่รัชดาครับ
อ๋อโอเค
รัชดาน่าจะเล่นกับแดงอยู่มั้งครับผมเห็นในทวิต อืผมว่าไปข้างหน้าดีกว่าครับคุณตำรวจผมเห็น
เมื่อกี้ยังหน่วง
มันเหมือนมันจะอุ้มหนีแล้วครับคุณตำรวจ อ๋อมันเข้าไปข้างในอ่ะ
ตำรวจเอาไงนะฮะ
รอก่อนรอก่อนใจเย็น
รอ
มีสามคนใช่ป่ะที่โดนอุ้มแบบพี่มอสกับพี่พอแล้วพี่อีกคนนึงใครฮะ
บิ๊ก
ใช่เหรอ
บิ๊ก
พี่บิ๊ก
น่าจะบิ๊ก
เออว่ะ
อะไรนายก
เชี่ยไอรอนแมนเอ้ยอะไรวะน่ะดิจิมอน
ตำรวจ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 ครับผม
สวัสดีครับ
ช่วยจับมอเตอร์ไซค์สีทองหนะครับ
อะไรนะครับ
คันเนี้ยครับ
มันเป็นใครอ่ะ
เขาขโมยรถผมอ่ะ
อ้าวเขาขโมยรถเหรอ
ใช่ ขับหนีผมอยู่นั่นอ่ะ
ไปเอาฮะไปเอารถเลย
เอามัน
ครับผม
ตำรวจยิงแม่นจังวะ
โคตรบื้อ
ไม่ได้
เจริญละเจริญเจริญ
ให้มันไปเลยให้มันไป
ไม่ทันเลย
เจริญ
ได้เหรอฮะ
ไอ้
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ดูดิ คุณผมหลายรอบ
โบด เนี่ยกูจะเอาไอ้นี่ก่อนเพื่อน
เอาไงเนี่ย
ขับไปขับมาไปได้
ก็กลับมา
เฮ้ยเนี่ยสุดม่วงอยู่ข้างนอกเรเบลเนี่ย อยู่ข้างนอกคนเดียว ข้างในเพียบไอ้สัตว์
ก็ใช่ไงก็ชะล่าใจ
แตกเลยไปเอาดิไปเอารถดิไปเอารถดิไปเอารถดิ
เอามันดิ
ฮัลโหลฮะไปเอารถเลยฮะ ฮัลโหล
ขึ้นรถหนีละ
มันใครว่าขโมยรถไปทั่วเลย
ถ้ามันขับมาชนเนี่ย
ว่าฮะได้มอไซค์คืนแล้วนะ
เอาแล้วมันขึ้นรถดิเอา
ไม่ขึ้นมันก็มาขึ้นอีก
มอไซค์ได้แล้วมันเอารถยนต์ใครไปอีกนะ
พี่ป๊อปพี่อยู่หลังเลยนะเดี๋ยวโดนกระทืบลงรถอ่ะ
ชะล่าใจไง
มาแล้วป่ามาแล้วเรียบร้อย ไอ้เหี้ยนี่เรียบร้อยกูบอกเลยรถป่า
อ้าวขโมยรถลูกพี่ผมอีก
เออเรียบร้อยกูว่าเรียบร้อยโดนกระทืบ ไปดิมันก็ไปขึ้นรถดิเดี๋ยวรถหาย
นั่นไล่แล้ว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่โดนบอกเลย เออแน่
จะชนกูด้วยแต่กูว่าเปิดแล้ว
กูว่า
โอ้ดูแม่งลอยไปเลย
ใครน่ะสีม่วงอ่ะ535สีม่วง
พี่หมายเลยเขาถามกูว่าพี่พลอยอยู่ไหนตอบช่วยตอบหน่อยดิ
นอนอยู่ในเรเบล
คือไม่มีที่นอนกันเหรอไปนอนรวมกองกัน
ไม่รู้ดิน่าจะเออน่ะ
นี่รออะไรกันเหรอ
รอไอ้เหี้ยรอดูสถานการณ์อยู่ว่าเฮ้ย
แล้วทำไมไม่ส่องกล้องจากด้านหลังอะพี่
มึงก็ส่องดิ
ส่องอยู่เฮ้ย
กูบอกเลยมันครบ
จ้ากูไม่เห็นแล้วว่ะ
เอ้า
ข้างในกูไม่เห็นละตอนนั้น
เดี๋ยวกูส่องให้ดู
มีผู้หญิง
ใช่ตอนนี้โดนอุ้มไป
ขาวแดง
เลย
ว่ามันอยู่ข้างหลังเรเบลอะ
ไปแจ้งตำรวจมาให้ตำรวจมาช่วย
หลังเรเบล 100%
พวกเราอยู่ด้านหลังตรงนั้นแน่นอนตรงไอ้นั่นอะ
นานหรอกแป๊บเดียว
ต้องไปสเกลไหม
ดูสถานการณ์อยู่ตอนนี้
เดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวลงรถก่อนนะ
ได้ครับ เดี๋ยวเราเบิกรถไปก็ได้ปืน อ๋อโอเค
มาครับ
นี่แหละรถผู้ต้องขัง
ใช่ครับ สองคนนี้มีถังน้ำมันปะ
มีครับมี
มีครับมีครับ
ให้ทำอะไรครับระเบิดเหรอครับ
ใช่ฮะ ขังหน้ากระดาษเลย ขังหน้าเรเบลเลย
อ๋อได้ครับ นี่คือจะบุกเข้าไปเลยเหรอครับ
ขังมันไว้ให้เน่า
อ๋อขังไว้
เดี๋ยวรอมันออกมามอบตัว
ยืม
ลงฮะ ลงรถ
ค่าน้ำมันเนี่ย
ลาดเลยลาดเลยลาดเลย
ไม่ถัง
เอาเลยเอาเลย
ลาดตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เผาเลย
เอาเลย ไฟมาแล้ว
ถอยก่อนถอยถอยถอย
น่าจะระเบิด
สวย
ควันดำอยู่อะ
แม่งขึ้นเยอะแม่งเยอะเนี่ย
ถอยกันเลยครับถอยเลย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เพื่อนมาอุ้มหน่อย
เชื่อเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย ถ้าตำรวจ7อะ
ใจเย็น
ตำรวจ7เรา8เนี่ย15คนสู้ได้
ใจเย็น
ตำรวจแหบนะติดหนี้บุญคุณผมไว้ไม่มาช่วยนะ กูเป็น5ใบ
อ้าวกลับมาได้ไงอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะไม่ได้ตาย
อ๋อพี่บิ๊กไม่ได้ตายเหรอ
ไอ้เจ็ดดูไปไหนวะ รอด
เฮ้ยถ้าโดนสองแล้วก็กลับกระดาษเลยปะ
พี่นั่นพี่ผมนะ
สวยเหี้ยวที่กูโดนอ่ะกูนั่งดูหนังง่อมเลยชั่วโมงนึงอะ
เฮ้ย
แม่งก็มาเรียกกูอยู่นั่นละหน้า F2 กูก็ค้าง พูดก็ไม่ได้ยินแล้วบอกว่ากูดิสกูตอมอแล้วไอ้เหี้ยมันไปเกิดโรงพยาบาลแล้วมันพูดอยู่อย่างเงี้ยกูต้องแคปรูปแล้วส่งนอกโลกไป ที่พอกับไอ้
สองคน
โอ้
มาขนาดนี้แล้วก็ต้องเปิดดิวะ
เปิดเลยฮะเดี๋ยว
โอเคได้ครับมา
โอเค
ไม่ไหวแล้วเรื่องกูร้อนว่ะเปิดแม่งเลย
ไปพี่วิ่งไป
เปิดเลยฮะ
โอ้โหวิ่งไปเมื่อไหร่จะ
วิ่งไปเมื่อไหร่จะถึงนะคิด
รถขึ้นรถ
เอาว่ะได้มันแน่
รอ เอาเข้าพร้อมกัน
ร้อน
เรื่องกูร้อนว่ะ
รอก่อนรอ
พี่กูได้ยังไง
รอตำรวจ
รอตำรวจก่อนรอตำรวจ
รอตำรวจก่อน
ใครจะมีคนคอยไป
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
มันไปแอบไหนวะเนี่ย
นั่นไงอยู่นู้นเปล่า
ไอ้อะ
ใครก็ได้เดินไปล่อเปิดประตูหน่อย
อย่าพึ่ง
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 รอฟัง
บุกเลยครับบุกเลยบุกเลยบุกเลย
รอก่อนรอก่อน
บุกเลยบุกเลย
บุกเลย
โอเค
ตำรวจพร้อมยัง
ยังไม่เห็นตัวพวกมันเลยอ่ะ
พร้อมนะครับบุกเลยบุกเลย
ไปเฮ้ยไป
นี่นี่นี่อยู่นี่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มาเด้มาเด้
เฮ้ยผมไม่มี
โอ้ยสัตว์หนีกูอีก เฮ้ย เอา ต่อยมันไม่โดน โอ้ยตำรวจยิงกู โอ้ย เดี๋ยว หลบหลังตำรวจก่อนหลบหลังตำรวจก่อน เอา
หาหมอ
หลบหลบเฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วกู
อุ้มกูไปหาหมอ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ถอยมากลับมา ถอยกลับมากัน เราเลยฝั่งเราเหลือกี่คน เหลือสาม
ผมอีกทีเดียว
ผมก็ทีเดียวเนี่ย เอาไงเอาไปให้หมอชุบก่อนปะ
โอ้เขาวอร์มบานเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ป้อนฮอร์โมนแล้วครับ
ถ้าให้หมอไปฉีดยาไม่ได้
เออมันเป็น story
ก็หมอช่วยทันนะครับ
เอาเพื่อนคนที่จะเอ่อไปให้หมอกันเลยก็ได้ฮะแล้วก็ไม่ต้องให้เขาเข้ามาเพราะว่าเขาตีต่อไม่ได้
แล้วศพเราอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะดิศพอยู่ไหนนะ
ศพอยู่ข้างบนแน่เลยผมว่า
โอเค
ข้างหลังก็ไม่มี
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ
เหลือ6แล้วพี่
ให้ผมรวมเพื่อนของผมก่อนนะ
อยู่ไหนกันอีกมีข้างนอกอีกไหม
มีข้างนอกเหลืออยู่ไหมฮะเพราะข้างในมันตีไม่ได้นะ
ข้างนอกมีเหลือไหมเรียกข้างนอก
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ข้างนอกมีเหลือไหม
เหลือ5ครับ
แล้วก็ให้รีบเข้ามาเลย
เหลือใครอ่ะใครเหลือใครอ่ะ
เฮ้ยมีล่วงไปแล้วอ๋อนั่นศพเพื่อนกูนี่มา2คน เดวเด
ข้างหลังใครมา
คืนศพก็ได้มั้งครับ
ทำไมครับ
<laughs> ไม่อยากทำเลยฮะ
คาเป็นพี่ชายเองนะเว้ย
ก็คือศพมาเราจะได้จบกันนะ
โอเค ค่อยว่ากัน
ตำรวจเขาก็ไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวนี่นะ
คือศพมาแล้วเราก็จบกันนะ ถ้าปิดไว้อย่างนี้ก็จบอะฮะ ก็หายกันหมดอะฮะ
ผมจะมั่นใจได้ไงว่าพวกคุณจะไม่นี่ผม
หมดเวลาแล้วเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง
มีเหตุอะไรกัน
ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ เขาใกล้หมดเวลาแล้วครับคุณ ตำรวจ ถ้าเกิดไปพูดอย่างนี้มันก็ไอ้นี่เดี๋ยว OC เดี๋ยว
พวกผมโดนอุ้มอ่ะพวกผมเลยเรียกตำรวจมาช่วย ใช่ครับ
เหลือ7 นาทีแล้วอ่ะ
อ่ะ พวกคุณวิ่งเปิดเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นก่อนถอยกลับมาก่อน
เราวิ่งเปิดเลยเดี๋ยวจะเข้าพร้อมกันให้หมดนี่เลย
พวกคุณวิ่งเปิดเลยนะ โอเคนะ
พี่บิ๊กมาพี่บิ๊ก
หมดยัง
บิ๊กมาพี่บิ๊ก
พวกคุณมาหมดยัง
เนี่ยมีอยู่3เนี่ย
มีเหลือ
คนละหมัดเลย ตำรวจต้องตามแบบรวด
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเราตำรวจอีกคนดีกว่า
มันต้องตาม story อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวันหน้า
ผมเสี่ยวไปโดนพวกสูตรอื่นด้วยเนี่ย น่าจะประกาศเคอร์ฟิวเนาะตำรวจ ไม่ตำรวจมาเพิ่มเป็นคนอ่ะ ตำรวจมาเพิ่มเป็นคนอ่ะ
ใครมีกระสุนลูกซองยางเยอะๆยิงเลย เข้าไปกาดรอเลยเดี๋ยวผมซ้ำให้
ไป
เข้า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 
เข้าเลยเข้าเลยม่วงเข้าเลยม่วงเข้าเลยม่วงเข้าเลย
ทีเดียวโอ้โหล่วง ไอ้อย่าบอกนะตำรวจก็โดนอ่ะ โอ้โหแล้วดูท่าล่วงกู
โอ้โห
เรียบร้อย ได้ศพคืนเว้ย